เอยู่กับชาวบ้านเจ้าเดิม
ใช่
นี่นานิวเจ้าแม่ไอติมโพธาราม <laughs> และอีหยอยของเราเอง
คือ
วันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่
ที่ไหน
ริเวอร์เทล
ริเวอร์เทลแก่งกระจาน ในธีมอะไร
คาวบอยไม่ใช่
เมาคีล่าสัตว์
เมาคีค่ะ เมาคีล่าสัตว์นะคะ
กูเมาคีตรงไหนวะ มึงก็เป็นเมาคีไอ้นุ่งน้อยห่มน้อย
นะคะ
ว้าย
หาป้ายเลย
พักของเรา จ้า
มาค่ะ เราจะพามารีวิว ที่พักอันสับสนเราหลงมาแล้ว <laughs> หลงรอบ
ไม่สับสนหรอกแต่ว่ามันมี
ถ้าคืนเราไม่เมาเรายังหลงเลยค่ะ
<laughs> แต่คิดว่าคืนนี้จะเมาไหมคะ
แน่นอนค่ะ ไม่ได้ชอบร่ำสุรา แต่ข้าชอบบรรยากาศของการร่ำสุรากับสถานที่รู้ใจเยี่ย
ซึ่งสายที่รู้ใจก็ใส่หมวกตปสมาค่ะ
รัก
ถึงแล้ว ช้อปปิ้งให้เยอะเลย มีโต๊ะให้เรานั่ง ดริงก์กันคืนนี้ แล้วก็มีลำธารให้เราเล่น ตรงนี้
เปิดยังไง
โอ้โหไปดูข้างในกัน เย็นมากค่ะ
โอ้แจก
โห ไม่คิดว่าแคมป์แคนวัดจะสวยได้ขนาด นี้ นิว
แหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายกล้องฟิล์มให้
จะบอกว่ากูเฉยไม่ได้กูทำไม่ได้ อ่ะ
สวยนี่
หนึ่ง
เราตามมาดูกันว่าสองคนนี้เขาทำอะไรกัน ทำอะไรกันคะเนี่ย
ล่องแพค่ะ
น้องหมา หมาหยอย เพื่อนแพ้
ถ่ายรูป
สุข
ลื่นค่ะตากล้องลื่น
อิงกระแส ทำอะไรคะ ตอรี่หน่อย คุยกันหน่อย นี่อะไรเนี่ยเยี่ยว มาหาเอาทำมาหา
บอกรักสักเท่าไร
โคตรอ้วนเลยเฮีย
แต่เธอยังสงสัย
สวัสดีค่ะ
ใครน้องจู วันนี้เราไม่มีเพื่อนร้านนะเหงามากเลยคิดถึงเพื่อนร้าน
โอ้โห
ทริปหน้าต้องมานะคะเพื่อน
เป็นร้านค่ะ
อย่า
แล้วค่ะทุกคน
เพื่อนจูได้เข้าสู่วงการเมาคีล่าสัตว์กับเราแล้วนะคะ มาที่หลังแต่เมาทันค่ะ
เฮ้ย มึงไงตัวชงอ่ะ
เดี๋ยวกูล็อกประตูก่อน
ไปดูท่านผู้นำจะพาเราไปไหน
เดี๋ยว
อย่างกับพุ่งกลับเลย <laughs> พุ่งกลับถ่ายหนัง action ฝนกูนึกว่ามึงคือสืบนาคาเสถียร <laughs>
วันนี้เราจะมาส่องนก
ของสัตว์หรือเปล่าเนี่ย
เราจะมาส่องสัตว์กันค่ะ
เนกิวีเตอร์ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ อันนั้นน่าจะเป็นเสียงโขงช้างหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ มันคือรถบัสนั่นเอง ไม่ใช่เสียงโขงช้าง อันนี้คือผู้กำกับของเรา ไม่ใช่ผู้กำกับการนะคะ อันนี้คือผู้กำกับถ่ายหนัง หนังอะไรเอ่ย น่าจะหนัง18 บวกแล้วค่ะดูจากหน้าแล้ว
ดูจากหน้าแล้ว
3 คน 3 คณะ
ต้องแบบผมชื่อเอง มาครับ
อันนี้คือผู้กำกับ เองแคสมาเองกับมือ
โอ้ยหาย
ดู
แค้นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แคสมาตั้งแต่เมื่อคืนชงมาตั้งแต่แรก
ดูหน้ากู ไม่มีคอสตูมให้กูเลย
ใต้ตานี่ คล้ำกันทุกคนกับกำลังหามุมใหม่นะครับ ท่านผู้ชมครับ
ตามมาครับ
ชอวานกูก็จะไม่ไหวแล้วครับ จะอ้วกตลอดเวลานะครับ อ้าวมาริโอ
บางทีละเสียงมึงเมื่อคืนใส่
ไม่ใช่มาริโอเมาเลอร์นะ มาริโอเมาเหล้า
มึงอะไรเมาเหล้าไม่
Hello in front of me this is Mario not Mario เมาเลย
เมาเหล้า
มาริโอเมาเรา วันนี้จะลง TikTok อะไรคะไปเลยอะน้องช่อหายไปจากสารระบบ นี่พุ่งกับคนชง ชงเก่ง ขนมาได้ไงวะ นึกว่าขนมาด้วยรถตู้นะ เปล่าเลยรถเก๋ง
นี่เดี๋ยวเรากำลังออกจากริเวอร์เทลแล้วกำลังจะ Memory House Cafe นะคะ
ฮะ
เมื่อคืนสภาพเพื่อนๆแต่เราให้เพื่อนอย่างดี รักเพื่อนทุกคนรักเพื่อนแบบก้าว
ดูหน้าเราค่ะ นี่คือพยานหลักฐาน
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ ไปขับผ่านมาแล้วหน้าพี่ก็ได้ขึ้นมาก็ต้องสอยมาด้วยกันให้ได้ค่ะ
จริงๆเราก็คิดถึงอยู่ตลอดแหละ แค่พูดไปงั้นแหละ ว่าเห็นโรงพักแล้วค่อยคิดถึง คิดถึงมากเลยค่ะ
ซึ้งใจเหลือเกิน ปลาบปลื้มปลื้ม
ทีมอยู่คน